โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ โดยมาพบพ้อกับน้องราตรีพี่น้อง พบพ้อมื้อนี้กะอยู่เฮือนพี่น้อง มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเด้อพี่น้อง มื้อนี้มาทางหน้าเฮือนพี้แหละเนาะ อยู่ใกล้ต้นมะเขือพี่น้อง <laughs> บรรยากาศดีเนาะ ทางนอกนี่มันแจ้งพี่น้อง เฮาก็เลยว่ามาอยู่ทางนอกพี้แหละ มีกุ้งพร้อมพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิขั่วกุ้งไว้ แล้วก็กินนำหั้นแหละ หลังจากที่ว่าหาได้แล้วก็มาไว้ในตู้พี่น้อง แม่ตู้เพิ่นเฮ็ดเวียก เพิ่นเลยบ่ได้ขั่วกิน เฮาก็สิมาขั่วไว้ให้เพิ่นเลย เฮาก็ล้างน้ำเกลืออิหยังคักแน่เลย มื้อนี้พี่น้องได้อาหารดีมาแล้วพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นสิเอิ้นว่าสัตว์ป่า อาหารตามป่าตามดงพี่น้อง พากันไปบ่อนเพิ่นบุกเบิกไม้แล้วก็ได้โตกระแตมาพี่น้อง ไผเคยกินแน่เนาะนี่ นี่คือโตหนูนี่แหละพี่น้อง ได้โตหนึ่ง เฮาก็สิมาลน เอาขนมันออกก่อน โตใหญ่เติบพี่น้อง อยากส่ำหนูพุ้นแหละเนาะ ใหญ่กว่าหนูหน่อยหนึ่ง ทางอ้ายเก่งเพิ่นไล่เอาพี่น้อง เพิ่นไล่เห็นแล้วเพิ่นก็ไล่เหยียบ มันออกจากบ่อนเขาเจ้าจูดอิหยังหั้นแหละ เป็นแนวกินธรรมชาติเด้อพี่น้อง อยู่ตามป่าตามดง ถ้าไปซื้อเพิ่นนี่ค่ะ สุดแพงอยู่นี่เลย หนูคือกันเนาะ เพิ่นหายากเลยพี่น้อง ทางบ้านเฮานี่ ต้องได้เข้าป่าเลิกจั่งได้ เฮาก็เผาก่อน เผาขนออกก่อน ตอนช่วงหนึ่งก็ได้พี่น้อง เพิ่นขอซื้อ เฮาก็เลยว่าขายให้เพิ่นซะ เพิ่นซื้อตัวเดียวแหละพี่น้อง บัดนี้ได้ตัวที่สองเลยว่า โอ้ย มาลาบกินเองก่อน เฮาสิเฮ็ดเมนูลาบเด้อพี่น้อง มื้อนี้ทางอ้ายเก่งเพิ่นได้มา สิลาบเอา มีข้าวคั่วอิหยังครบเลยเนาะ แล้วก็สิขั่วกุ้งนำ เฮาลนก่อนเนาะ ลนขนมันออกก่อน อาหารป่าธรรมชาติพี่น้อง ถ้าว่าบ่อัน สำหรับเฮานี่คือสิเอาบ่ได้ ไปไวแฮงเด้ แต่อันนี้เพิ่นแล่นไล่เลย เฮาก็สิลนขนออกแบบนี้ก่อน ตอนเมือบ้านนะก็อ้ายเก่งเพิ่นไปใส่หนูก็ได้อยู่พี่น้อง น้อยหนึ่ง เพิ่นจูดป่าแล้วมันบ่อยู่เนาะ เพิ่นไปหากะ ช่วงแต่เก่าเพิ่นว่าได้อยู่เด้ เพิ่นอาบน้ำ เฮาก็เลยว่ามาเฮ็ดกินถ้าเพิ่น นี่พี่น้อง เฮาปิ้งเนาะ เฮาลนอันนั้นออกก่อน เอาขนมันออกพี่น้อง เป็นอาหารป่าเนาะ ธรรมชาติ คือตัวหนูนี่แหละพี่น้อง แต่เพิ่นเอิ้นว่ากระแต เฮาก็สิกวาด อันนี้มันขนมันออกจบดี แล้วก็สิมาล้างพี่น้อง บัดเฮาอันนั้นแล้วก็ล้างให้สะอาด ปิ้งเนาะ บัดนี้ก็ปิ้งสุกแล้วก็จั่งมาลาบพี่น้องนี่ ปาติโต ได้อาหารธรรมชาติมามื้อนี้ เฮาล้างเรียบร้อยแล้วพี่น้อง โตกระแต เฮาสิหมักไว้ แล้วก็สิขั่วกุ้งก่อนเนาะ เฮาทำความสะอาดเรียบร้อย นี่กุ้งกะขั่วไว้ให้แม่เฒ่ากินนำพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ เพิ่นเฮ็ดเวียกมื้อนี้ กุ้งก็สะอาดเด้อพี่น้อง มีตัวใหญ่ๆ อันนี้เฮาก็สิหมักไว้ เกลือแป้งนัว สิไว้ปิ้ง ตัวใหญ่เติบพี่น้อง อาหารป่า ยังบ่ได้เอาหัวจิงไคมาใส่เนาะ ก็ขั่วไว้ มาเฮ็ดกินทางหน้าเฮือนพี่น้อง บรรยากาศก็สิได้ยินเสียงแมงไม้แหน่ บัดนี้อ้ายเก่งเพิ่นอาบน้ำแล้วจั่งกินข้าว เฮาต้องปิ้งเนาะ เห็นเพิ่นเฮ็ด บางทีก็เพิ่นปิ้งบ่สุกปานใดพี่น้อง แล้วเพิ่นก็เอามาลาบเนาะ แต่ว่าเฮานี่สิปิ้งสุกๆ เวลาเฮาลาบเฮาหยังนี่สิหอมๆ หอมเลย เฮาลนไฟเรียบร้อยพี่น้อง แพงนะนี่ ตลาดขายอาหารป่าเนาะ มีเพิ่นขายโตหนึ่งนะ 100 ปลาย บางทีก็แนวหายากคือเพิ่นว่าเนาะ เพื่อสิได้อันนี้อะไรแท้อะไรวะ ตัวใหญ่แฮงอันนี้พี่น้อง โอ้ ขั่วกุ้งพี่น้อง เฮาใส่หัวจิงไคให้มันหอมเนาะ ตัวใหญ่แฮง แบ่งครึ่งพี่น้องกับแม่ตู้คำเพิ่น เอามาแล้วก็ไว้ในตู้ หาก็ได้เฮ็ด แม่ตู้เพิ่นนี่ถ้าไว้ในตู้แล้วก็แล้วแหละพี่น้อง บางทีเพิ่นก็ลืม เฮาก็มาขั่วไว้แล้วก็เพิ่นก็สิกิน กุ้งธรรมชาติพี่น้อง บ่แม่นกุ้งเลี้ยงเด้อเนาะ เพิ่นว่า <laughs> ให้เอากุ้งมาเลี้ยงพี่น้อง เฮาก็บ่เคยเลี้ยง ก็คือสิบ่แซ่บเนาะ ยังบ่เคยเด้ มื้อนี้ได้เมนูธรรมชาติ ได้กิน พอได้กินคาบหนึ่งพี่น้องแล้ว แล้วก็หาซื้อของอยู่ของกินตามตลาดแหละเนาะ เบิดปลาทูกับหมูพี่น้อง ส่ำนี้แหละแนวกินก็ได้ เฮาก็ซื้อส่ำเงินเฮา ก็บ่เคยซื้อเป็นโลพี่น้อง ส่วนน้อยที่ได้ซื้อเนาะ โลหนึ่งก็แพง เฮาคั่วให้น้ำมันแห้งก่อน เฮาจั่งสิปิ้งกระแต โตกระแตพี่น้องมันก็คล้ายกับโตหนูนี่แหละ บรรยากาศก็ธรรมชาติแฮง โอ้ ได้ยินแต่เสียงแมงไม้พี่น้อง มะเขือกับป้าคักอีหลี เหลืองเป็นเหลืองเลย เด้ เริ่มแห้งแล้ว มาเด้อพี่น้อง ขั่วกุ้ง โอ้ เหี่ยแล้ว <laughs> เดี๋ยวเฮาปรุงขึ้นแล้วก็จั่งปิ้ง นี่สุกแล้วพี่น้อง ตักไป เฮาก็ขั่วให้มันแห้งเนาะ มันจั่งแซ่บ หลายเติบ มีแต่เฮาสิมาปิ้งกระแตพี่น้องบัดนี้ แล้วก็เฮาจั่งลาบเนาะ ต้องปิ้งให้มันสุกก่อน เฮาจั่งมาปิ้งแล้วเนาะ ขั่วกุ้งสุกแล้วก็ ธรรมชาติพี่น้อง ปิ้งก็ปิ้งใส่ไม้ปิ้งแบบนี้เลย ไม้สังไพรเนาะ ปิ้งแบบธรรมชาติพี่น้อง เก่งเพิ่นก็อาบน้ำแล้วแหละ
โดย สบายดีเด้อ
<laughs> ทางนั้นก็เป็นสีหยังเด้พี่น้อง น้องหมาก็มานั่งเบิ่ง อันนี้ก็สิเป็นขั่วกุ้งแล้วก็เครื่องเคียงเตรียมใส่ก้อยกระแตพี่น้อง ลาบนี่แหละเนาะ ธรรมชาติเลย เฮาก็มาเฮ็ดใส่ตัวนี้เลย นี่ ปิ้งพริกขึ้นมา ดำๆ เฮาก็สิตัดออกเอาดอกพี่น้อง ถือ
เพิ่นซื้อกันแถวนี้ตัว 50-60 พัน
นี่ สีสันนะพี่น้อง ธรรมชาติ เฮาก็พักพักพัก บัดนี้ก็ก้อยกิน
คิดว่าเพิ่นไล่หนูนะ
แม่น
เพิ่นไล่ไปไล่มาแล้วมันกลับเข้ากองคือเก่า คนพื้นไปใกล้ๆ เพิ่น
ไอ้เก่งได้อัน
พอดีแล่นออกมาหา
แม่น
ไล่คุบไปคุบมาบ่แม่นหนูซ้ำ
บ่แม่นหนูติ
บ่ได้ฮู้ได้ว่ากระแตเป็นตัวนั้นใด ถ้าเพิ่นว่าว่ากระแต ยังฮู้
ครั้งแรกเด้อพี่น้อง เคยเฮ็ดกินนี่ แต่ก็คือเฮ็ดได้คือกันเนาะ มันก็คืออาหารทั่วไปนี่แหละ คือหนู คือปลา คือหยังนี่แหละ เฮาก็อยากปิ้งก็ปิ้ง อยากแกง อยากเอ๊าะอิหยังก็ได้ มันก็แซ่บไปคนละแบบเด้อพี่น้อง แต่ว่าสุดแซ่บหาอยู่นี่ ไปหาซื้อนี่ก็แพงเด้ เพื่อสิ
แพงกับหายาก
แม่น หายากอีก
บ่มีดอกสิเฮาอยากกินแล้วไปซื้อแล้วสิมีน้อยนัก
สีสันก็เหลืองอ้อยๆพี่น้อง เฮาลนไฟเอาขนมันออกก่อนเนาะ ปิ้งให้มันสุกหน่อยหนึ่งแล้วเฮาก็เอาไปพักๆ เฮาก็สิมาพัก โตใหญ่เติบแล้วพี่น้อง อ้ายเก่งเพิ่นไปล้างหม้อ เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดต้มน้ำปลาแดกพี่น้อง เฮาก็สิมาพัก คือลาบหมูหยังนี่แหละ กรอบคักอันนี้พี่น้อง สุกแล้ว ไผเคยกินแหน่ เฮาก็กินครั้งแรก แต่ก็สิแซ่บกว่าโตหนูเนาะพี่น้อง แนมไปเด้อ มันก็สิมันๆเนาะ กรอบแฮง เบิ่งเป๊ปซี่บ่เข้ามาเด้อ เผื่อเฮาใส่ผักก็คือสิหลายเติบ <laughs> ตัวเดียวเด้ ผักก็เฮาซอยไว้เรียบร้อยแล้ว เผื่อพักแล้วนี่ก็ได้หลายเติบเลยพี่น้อง เฮาพักแล้วแหละพี่น้อง เฮาสิมาใส่ซามเนาะ มันจั่งซาวง่าย นี่ ลาบกระแตพี่น้อง มื้อนี้ใส่บ่หมากนาว ใส่หน่อยหนึ่งบ่
ใส่ก็ใส่หน่อยหนึ่ง
เนาะ นี่พี่น้อง อันนี้สิเป็นผักหอม ใส่ผักหอมหลายๆโลดเนาะๆ
แม่น มักใส่หลาย
เผื่อเฮาอันนั้นก็คือสิ
มักใส่ผักหลาย
นี่
บ่เน้นตอนปานใด เน้น
บ่เน้นตอน เฮาต้มน้ำปลาแดก
แบบมันเป็นแบบผักแกล้มหั้นนะ เป็นแบบผักแกล้มใส่เลย
เอาลงไว้ให้มันเย็นแป๊บนึง โอ้ พอดีแหละ ผักส่ำนี้
สุดท้ายกันบ่หลาย ก็แม่น หลายก็ได้
เอามาปาดขึ้นมา ใส่หน่อยเดียวเนาะ หลายคนเลยบ่จัก
บีบใส่นิดนึง
มันสิส้มโพดเนาะ
แม่น มันจั่งชิมเบิ่ง มันบ่ส้มก็ใส่อีก
อันนี้ก็สิเป็นหมากเผ็ด ข้าวคั่ว โตหนึ่งพี่น้อง ถ้าเฮามาเฮ็ด มาลาบมาแล้วก็หลาย อาหารป่าพี่น้อง เพิ่นให้เก่ง เพิ่นได้เมนูเด็ดนะ <laughs> ก็ถือว่าแซ่บเลย บ้านเฮาก็มีเนาะส่ำนี้นะ โดนๆได้กินเทื่อหนึ่ง ใส่ข้าวคั่วน่ะ
ใส่ใส่
อันนี้สิเป็นข้าวคั่วพี่น้องทางบ้านเฮา พอเนาะ
พอแล้ว
พอแล้ว
จากหอมมันสิกลายเป็นขมใช่ไร
เป็นขม
สุดท้ายละลายเติบได้ตัวเดียวนี่ก็ได้
แม่น หลายและรวมผักเนาะ เดี๋ยวเรามาใส่
ก้อยก้อยหยังกระยางต้องใส่ผักละลาย
แซ่บเนาะใส่ผักหลายๆแล้วก็ใส่น้ำปลาแดกเด้อพี่น้องขาดบ่ได้ มันเขาใส่น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกเนาะ ใส่ปลาแดกหน่อยหนึ่งพี่น้องแล้วก็เอามาใส่ เขาใส่น้ำมันบ่หลายเนาะ เพราะว่า
ละลายแท้
โอ้ เป็นยังนอนะ
หมุดเราไม่ได้ทำหมุด
เป็นกบหมดคิดว่ากบเฮา
พอกินซุ่ม
เนาะ จะแซ่บเนาะ
ยิ้ม
กลืนน้ำลายถาเลย ซีมได้หรือบ่ หน่อยก็เนาะ ย่านผงนัวบ่เปื่อย แต่ว่าบ่เผ็ดซ้ำบ่จังเนาะ บ่เอามาบ่เผ็ดปานใดบ่
บ่เผ็ดปานใดชิมมันซะก่อน
ซีมมาก่อนเนาะ เอาซีมก่อนเด้อ เผ็ดอะไร เผ็ดแล้ว
สามหมาก
เผ็ดเด้อ ใส่อีกเนาะน้ำนี่เนาะ
เฮ็ดเลย
บ่พอหยัง
พอแล้วนะ
พอบ่ พี่น้องคักอันนี้
พอดีแห้งปุ๊กขักปลาแดกใส่เบิดหัน
แม่นพอดีแซ่บเนาะ กินกับข้าวพี่น้อง
ผักปันกับคนเขินบ่นี่นะจำได้
แม่น เอาไว้หน่อยหนึ่งก็ได้เรากินบ่หลายแล้ววะ เอาไว้ให้เพิ่นกิน นี่เขาต้องโคลนคักๆมันจังเข้า <laughs> เข้ากัน เอาสิมาตักเลยพี่น้อง อาหารป่ามื้อนี้ เด็ดมะเขือมาพร้อมพี่น้องปุ๊ <laughs> เด็ดมะเขือมากินกับ ใส่ผักหอมหลายๆพี่น้อง ไว้ให้แม่ตู้เพิ่นกินนำเพราะว่าเพิ่นกินข้าวแหละ มีกุ้งพร้อมพี่น้องพอ มะเขือก็ลองเอามากินกับเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด ยังอยู่ สิไว้ให้แม่ตู้เพิ่นกิน แล้วแล้วพี่น้อง บาดนี้มาได้กินข้าวนำกันเด้อ นี่
เด้อ
ว้า พี่น้อง ได้ลาบกระแตพี่น้อง อาหารป่า อันนี้สิเป็นขั่วกุ้งพี่น้อง แบ่งไว้ให้แม่ตู้เพิ่นเลย เด็กตัวนี้ก็ยังอยู่ ไว้ให้แม่ตู้เพิ่นกินพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ เลย
มาเด้อพี่น้องเด้อ
นี่พี่น้อง มะเขือทางหลังนี่แหละพี่น้องนี่ เหลืองหุนๆ อยู่ <laughs> บ่ฮู้แนวสิเฮ็ดกินพี่น้อง ขึ้นมาเพิ่นว่า แก่บ่เลยแหละ ลองเบิ่ง แต่มันก็ขื่นเนาะ มะเขือขื่น
ขื่นนะ
เออ มันสุกเลยแหละ มันบ่มีตัวอ่อน มันสุกแล้ว
เหลืองบ่ล่ะ
แม่น ลองกินเบิ่งเนาะ เอาแก่นมันออก กินทางอันนี้มันบ่คักปานใด
ขื่นกว่า
แม่นบ่
ซาลิ้น ขื่น
โอ้ ซิมเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง คำแรก ขื่นจ้ะ
ผู้เพิ่น สะออนผู้เพิ่นแบบไปส่งปลากระเดิดนะ ปลากระเดิดปลาซิวนะ ผู้เฒ่าเห็นเพิ่นมักหามา เหลืองๆ นี่แหละ แซ่บแต่เพิ่นเอาไปใส่
แซ่บ
ถ้าไปเฮ็ด เฮ็ดก็เฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดแล้วยังมันบ่เป็น
บ่เคยเฮ็ดเนาะ เฮาบ่เคยเฮ็ดพี่น้อง แซ่บ หาก็ได้กินครั้งแรก ถ้ามันอ่อนอยู่แซ่บเนาะ มันขื่นโพด
มันเขียวสิมันแก่เลย
มันเกิดขึ้นไปแบบ เฮาแกงไปหน่อยหนึ่งก็ขึ้นมาเลย
มันก็ตัวใหญ่แท้
ใหญ่ๆ พี่น้อง ไปถามเราตัดได้หายแล้วมื้อนะ
พัน ผ้าพันอะไรหนวด
มันตัด มันคาแขวแล้ว คาฟัน
ไปแล้วเพิ่นมักเอาหยวกกล้วย ก้านกล้วยตำผู้เฒ่านะ
ปิ้งแล้วก็มาผักพี่น้อง แซ่บ เพื่อสิได้พี่น้อง บ่แม่นง่ายๆ เห็นเพิ่นขายอยู่ตลาดสามัคคีไช หลายแฮง แต่ว่าแพง แม่ฮักพี่น้องเพิ่นเคยมาหลิ้นนำอยู่ ช่วงหนึ่งหั้นเดะ พาเพิ่นไปเพิ่นยังว่าแพงอาหารน่ะ
เพลง
เพราะว่าเพิ่นก็ซื้อต่อมาเนาะพี่น้องเพิ่นซื้อต่อมา แต่เพิ่นได้ยินเสียงหยังเพิ่นก็เห่า แพง เพิ่นก็ซื้อมาจากไทบ้านเพิ่นเลาะขายแล้วก็มาขายต่อเนาะ
แม่น
ถ้าขายถืกก็ค่าน้ำหมูน้ำมันหั้นแหละ
คือเขาฮอดในเมือง
มีบ่แหละหนูอิหยังกะ ไปก็ถ้าบ่มีเงินหลายหลายก็บ่พอ <laughs> บ่พอซื้อ บ่เคยไปฮอดจักเทื่อได้ไปแต่ตอนนั้นแหละ
ตัวเดียวคือเฮาชื่อนี่ก็เป็นร้อยอะ
แม่น
ตัวเดียว
อยู่บ้านก็มีบ่
บ่มี
อืม คิดว่าได้ มีแต่หนูเนาะ
แม่น
หนูมีอยู่
หนู ก็เล่นน่ะมีอยู่
อืม
แต่กระรอกกระแตบ่มี แต่เขายังน้อยก็เห็นอยู่ก็เห็นแต่บางอย่างมีนะในบ้าน
แต่บ่ อืม บ้างเห็นอยู่แต่บ่เคยกินมันเป็นจั่งใด คือกันบ่
พอเจ้าสิว่าแล้วมันฮู้แต่ว่ามันเป็นปีกออกมันก็
แล่นไวๆบ่
บ่มันสิเป็นปีกออกข้าง
อืม
ๆปีกเป็นหนัง
บ่เคยเห็น
โตมันแหละแต่ว่ามันแบบผึ่งปีกผึ่งเป็นเพิงออก
อืม อ้อ แซ่บ
มันเพชรรำหมากพี่น้องเอ้ย
เผ็ด เผ็ดอยู่นะ ถ้าไผมักกินเผ็ดก็กัดมันเผ็ดดิบแฮ่งเข้ากันคัก
กับนี้ก็พอแล้ว
มันเผ็ด
สามหมากเหรอ
เราแฮ่งกินข้าวบ่ตรงเวลาเนาะ นี่พี่น้องแซ่บ อืม
ทำอิฐว่าเป็นไรหนูแล้วของค้อนเพิ่นแลน เพิ่นจอดรถดุดเพิ่นน่ะ
อยากเห็นตอนเพิ่นแล่นพี่น้องอยากให้เห็นตอนเพิ่นแล่นหลาย
บุกเบิกดิน <laughs> แบกพื้นนะ
แบกไม้บักใหญ่หนึ่ง
แล่นไกลเติบไม้พื้นไม้อยู่คาเงามักใหญ่แล่น
เพื่อที่ได้กินเนาะ
แบกแล่น
ลองไปใส่ก็บ่ได้พี่น้อง มันบ่เคยนั่นเนาะบางทีมันก็เราบ่เคยไปหา
หายาก
มากินข้าวอยู่ทางหน้าเฮือนพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศ มีต้นมะเขือต้นหนึ่ง
เปลี่ยนอยู่ในเฮือน แล้วก็
อยู่ในเฮือนมันมืดพี่น้อง มันบ่อยากแจ้งปานใด ได้ลาบกระแตแล้วก็ขั่วกุ้งพี่น้องนี่ โตหนึ่งก็มาใส่ผักใส่หยังกันหลายเติบแล้วนี่ ยังอยู่ ไว้ให้แม่เฒ่าเพิ่นพี่น้อง ถ้าเพิ่นสิหย่ำได้เด้ เฮาก็พักแหละ แข้วนะพี่น้องยังอยู่ แต่ว่ามันแบบหมายความว่ามันสิหล่อนเบิดเนาะ หย่ำแล้วมันคือเด็กน้อยสิหล่อนนี่แหละ แข้วเด็กน้อยสิหล่อนหั้นนะ มันเจ็บแบบแฮงๆ เจ็บ ซูนอันหนึ่งก็บ่ได้ กินได้แต่ปลาแต่หยังนั่นแหละ ต้องได้ทุบเอา กินหยังก็ยาก
ต้มนึ่งเอา ปลาก็ได้
แม่น นึ่งแล้วก็กิน หรือว่าปิ้งก็ได้อยู่ ถ้าบ่แหมปานใดเพิ่นน่ะ ก็ได้เนาะ เนาะพี่น้อง จั่งใดก็มีแต่ว่าสิขอจบคลิปแล้วพี่น้อง บาดนี้อิ่มแล้ว <laughs> ได้มากินมื้อนี้ก็ได้อาหารป่า โดยมีแต่ว่าคลิปนี้ขอลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ถ้าพบพ้อคลิปหน้า โดยคลิปนี้ลาไปแล้วเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ